มาค่ะทุกคนวันนี้พาทุกคนมากินข้าวนะ เป็นอาหารซีฟู้ดนะ ติดทะเลเลยค่ะ
นี่นะฮะชื่อร้านหมึกเงาขึ้นนะฮะติดทะเลแบบนี้เลยนะครับ
เขาจะอยู่หาดกระทิงลายเลยทุกคนบอกเลยบรรยากาศดีมาก อันนี้เป็นบรรยากาศภายในร้านนะทุกคนบอกเลยว่ากว้างแล้วก็ใหญ่มาก นี่ด้านในนะคะ ก็จะมีแบบว่าสนามเด็กเล่นเนาะเป็นโซนเด็กสำหรับคนที่แบบว่ามีครอบครัวหรือว่ามีเด็กมาด้วยเขาจะมีแบบว่าตู้แบบนี้เลย ดูกำลังตักน้องอยู่แบบ ตัวใหญ่มากว้ายหลุด นี่ ขอจิ้มได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เงย เออเหนียว โอเคค่ะ ว้าว
โอ
อันนี้เป็นไข่ตุ๋นนะทุกคน
้
ไข่ตุ๋นทะเล
ไข่ตุ๋นทะเล
ใช่ เขาก็จะโปะทะเลมาให้แบบนี้เลย มีหมึก มีกุ้ง ปูอัด อันนี้จะเป็นแกงส้มไข่ปลาทุกคน เป็นไข่ปลาเรียวเซียว
ปูไข่ปลาคือจุกมากอะดูดิ
แน่นๆแบบนี้ใช่ โรยมาแบบฉ่ำๆดู
โอ
เขี่ยไปทาง้ไหนก็คือเจอไข่อะ
แกงส้มไข่ปลา
ใช่ เล็งมาจากบ้าน
อืมรสชาติเป็นไง
อืม โอ้ยเข้มข้นมาก
อืมเข้มข้นมาก
แซ่บอืม
ร้อนๆแบบนี้เลย
นี่ อันนี้จะเป็นกุ้งเผานะทุกคน
โอ
บอกเลย้ว่า
ย
สั่งตอนหิวก็คือใช่
จานใหญ่มากอะ
ดูให้เทียบหน้าก่อน
โอ้ ใหญ่แบบล้น
กุ้งโดด นี่ อันนี้เป็นกั้งกระเทียมค่ะทุกคน
อืม
ให้มาจานใหญ่ๆแบบนี้เลยนะ นี่
จิ้มจิ้มซีฟู้ด
ใช่ อืม อืม อันนี้แซ่บมาก
ใช่ไหม
อืม นี่ทุกคนอาหารที่สั่งครบแล้วนะนี่ ประมาณนี้เลยทุกคนสั่งตอนหิวบอกเลยว่า เต็มโต๊ะ
อ่ะ
นี่
กันเชียงปู
ใช่ บอกเลยว่า
เป็นจ้ออืม
ดู
อุ
อืม้มีทั้งเนื้อปูแล้วก็ไข่ปูนะ
ย
อืม
อืม
เรากินก็จะได้
นี่ยำสามไข่นะลองดิ
ใช่ บอกเลยว่าเป็นทีเด็ดเลย
ดูดิโอ
มีทั้ง้ ไข่ปลาเรียวเซียว ไข่ปูแล้วก็ไข่หมึกค่ะทุกคน
อืม
ไปค่ะ อืมแซ่บ
ดูดิหูไข่เข้ามาแบบจุกๆเลยอ่ะ
อืมหมึกผัดน้ำดำ
ฝึกผัดน้ำดำ
ใช่ เขาได้มาเป็นตัวๆแบบนี้เลยทุกคน
นี่อ่ะขอตัวหนึ่ง
อืม ไปค่ะ
มา
อืม
อืม
โอ้
อืม
แต่ก็เอาโทรศัพท์มามา
อืม
แตกปุ๊อือหือ
อร่อย
เขาจะอยู่หาดกระทิงลายแบบนี้เลยทุกคนติดทะเลนะ ใครอยากตามมามากันได้เลยนะ
พอสิท้ายรูป
อืมนี่อันนี้เป็นหมึกช็อต ดูเขาจะมาเป็นแบบตัวๆแบบนี้เลยน้องหมึก
อ่ะ ใช่
เป็นมาเนี่ย
นี่พี่น้อง
อ่ะ
เอาหนวดจุ่ม
นั่นแหละ อ้าว
อ๋อมันเหี่ยวใส่
อืมหัวก่อนเลย
กันหัว อือหือ
อืม อืม
จะจะแซ่บแท้
เป็นไงหมึกช็อตครั้งแรกเป็นไง
อร่อยไหม แล้วก็กินน้ำจิ้มลงไป เออ นั่นละ
สุดยอด
นี่อันนี้เป็นเอ็นหอยจอบซาชิมินะทุกคน กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ได้ หรือว่าวาซาบิก็ดี
ใช่
เออ ไปค่ะ อืม สดมาก มันกรุบกรุบ
ใช่
ไม่เหนียวเลย อร่อย อันนี้เป็นหอยมะระซาซิมิ สั่งพิเศษมาให้น้าเลยนะ อ่ะไปค่ะ
อ่ะ
กินที่ซอยจุนั่นแหละอืม
นิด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 
โอ้ยอย่าใส่หลาย
นี่แหละมันอันจวด
เออ ไปค่ะ
อืม
แซ่บปะ
อืมขึ้นแล้วขึ้นจมูกไหม
ได้
อืม ผักกาดหินพี่น้อง
แซ่บ ก็จะราดด้วยซอสงาแบบนี้เลยทุกคนดู อือหื
อืม
อ เป็นหมึกซาชิมินะ ตัวนี้สี่ร้อยบาทนะทุกคน ไปค่ะ น้ำจิ้มอยู่ไหน
อืมใช่
ใสๆเลย ไป อือหือแซ่บ <laughs> ฉันลุ้น นี่กินตาเขาก็กินได้ อุ้ย
เล่น
ไป ไปไหน แซ่บ กรุบกรุบปุ๊บปุ๊บ
ไหนในปาก
เออ อือหือไป
นี่มันต้องกินอย่างนี้
อ่ะกินให้เด็กมันดู
อืม
มันหนึบหนึบ
นี่จิ้มวาซาบิเลยจิ้ม
เอ อ ไปค่ะ สดมาก อือหือ อร่อย
อืม